มาสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดจากอายุที่เยอะขึ้นนะคะ เราเอาเลนส์ที่ขุ่นที่เหลืองออก แล้วก็ใส่เลนส์ที่มันค่อนข้างใสเข้าไป เปิดแผลประมาณไม่เกิน สามมิลลิเมตร จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้อัลตราซาวด์เข้าไปสลายตัวต้อกระจก ดูดชิ้นส่วนเลนส์ออกมา สอดด้วยเครื่องมือที่ใส่เลนส์พับเข้าไปข้างใน สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอปุ้มปนียา ตปนียางกูรนะคะ หมอเป็นหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องของจักษุวิทยานะคะ ต้อหินแล้วก็การทำผ่าตัดต้อกระจกค่ะ ต้อกระจกก็เป็นความเสื่อมของเลนตานะคะ ที่ทำให้มันมีความขุ่นขึ้นเรื่อยๆ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของมัน อาการเริ่มต้นนะคะ เลนตาของคนไข้เนี่ยจะค่อยๆเหลืองขึ้นก่อนนะคะ บางคนก็อาจจะมีลักษณะเหมือนเป็นฝ้าที่มันเป็นลิ่มเข้ามา แล้วพอมันเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เลนตาเนี่ยก็จะเริ่มมีความขุ่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้นานๆเนี่ยมันก็จะขุ่นจนขาวทั้งหมด หรือว่ามันอาจจะมีลักษณะของการบังเรื่องของการมองเห็นจนทำให้คนไข้อะค่ะ การมองเห็นแย่ลงไปได้ค่ะ ต้อกระจกส่วนใหญ่เลยนะคะ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดจากอายุที่เยอะขึ้นนะคะ ก็คือเป็นตามวัย เป็นตามธรรมชาติ เป็นตามความเสื่อมของเลนตาตามปกตินะคะ แต่ว่าส่วนน้อยก็อาจจะเกิดจากเรื่องของเกิดอุบัติเหตุที่มีภาวะเรื่องของเลนส์ทรอมาก็อาจจะทำให้เกิดต้อกระจกได้เร็วขึ้น หรือว่าอาจจะมีโรคบางอย่างที่เข้ามากระตุ้น เช่นเรื่องของการอักเสบในลูกตา หรือว่าเรื่องของเบาหวานก็อาจจะทำให้เป็นต้อกระจกได้เร็วขึ้นค่ะ นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นต้อกระจกตั้งแต่เกิด แต่ก็จะเป็นส่วนน้อย ปัจจุบันการรักษาต้อกระจกจะมีอยู่แค่วิธีเดียวค่ะ ก็คือการรักษาโดยการทำผ่าตัด บางคนก็จะใช้ยาช่วย แต่ว่ายาช่วยเนี่ยมันยังไม่ได้รับการยอมรับทางการแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาต้อกระจกที่ได้รับการยอมรับทางการแพทย์ก็คือมีแค่เรื่องของการทำผ่าตัดเท่านั้นค่ะ การทำผ่าตัดต้อกระจกนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่แค่สองแบบนะคะ ก็คือเป็นการทำผ่าตัดแบบเปิดแผลกว้าง วิธีนี้ก็จะเปิดแผลกว้าง แล้วก็จะใส่เลนส์ที่เป็นเลนส์แข็งเข้าไป แล้วก็มีการเย็บแผลหลังจากที่เราใส่เลนส์เรียบร้อยแล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีที่ปัจจุบันเนี่ยใช้กันค่อนข้างเยอะ ก็คือเป็นการทำผ่าตัดเปิดแผลเล็ก แล้วก็ใช้อัลตราซาวด์หรือว่าคลื่นเสียงความถี่สูงอะค่ะในการที่จะสลายเลนส์ที่มีความขุ่นออก แล้วก็ใส่เลนส์พับเข้าไป วิธีนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการเย็บแผลอะไรค่ะ ข้อดีและข้อจำกัดของการทำผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลกว้างอะนะคะ ก็คือเป็นวิธีที่ทำในคนไข้ที่ต้อกระจกเนี่ยค่อนข้างสุกหรือว่าค่อนข้างแข็งมาก ก็คือเราจะคลอดเลนส์ออกมาทั้งอันเลย แต่ว่ามันก็จะต้องมีการเย็บแผล เนื่องจากว่าแผลค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยจะนานกว่า แล้วก็ระยะเวลาในการที่คนไข้จะกลับมาเห็นชัดเจนเนี่ยก็จะนานกว่า คนไข้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของอาการเจ็บรู้สึกเจ็บระหว่างที่ทำผ่าตัดหรือว่าหลังทำผ่าตัดได้ ส่วนข้อดีและข้อจำกัดของการทำผ่าตัดแบบเปิดแผลเล็กและใช้อัลตราซาวด์เนี่ยก็คือวิธีนี้สามารถที่จะหยอดยาชาได้เลย คนไข้ก็จะไม่ได้มีอาการเจ็บในช่วงของการฉีดยา ใช้เวลาในการทำผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างสั้น แผลเนี่ยจะเป็นแผลเล็กใส่เลนส์พับเข้าไป เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการพักฟื้นนะคะก็จะสั้นกว่า คนไข้เนี่ยจะกลับมามองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยเร็วกว่า บางทีก็ในวันรุ่งขึ้นได้เลยค่ะ การทำผ่าตัดแบบใช้อัลตราซาวด์นะคะก็คือเราจะเปิดแผลเล็กๆค่ะประมาณสักไม่เกินสามมิลแล้วก็จะเปิดถุงหุ้มเลนส์แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวอัลตราซาวด์ค่ะไปสลายไอ้ตัวเลนส์ที่เป็นชิ้นเลนส์นะคะให้มันเป็นเศษชิ้นเล็กๆๆๆแล้วเราจะดูดออกมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เลนส์แก้วตาเทียมนะคะเป็นชนิดเลนส์ที่พับได้แล้วก็สอดเข้าไปแทนที่ตำแหน่งของเลนส์ตาเดิมแล้วเลนส์มันก็จะไปกางอยู่ในนั้นทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะกลับมามองเห็นได้โดยที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของค่าสายตาได้ด้วยค่ะส่วนตัวเนี่ยหมอสนใจเรื่องการทำผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลเล็กแล้วก็ใช้อัลตราซาวด์นะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือน่าจะสะดวกกับคนไข้คนไข้เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องฉีดยาชาเลยแค่หยอดยาชาเท่านั้นแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำผ่าตัดอะค่ะไม่นานสักเท่าไหร่นะความรู้สึกของคนไข้หลังทำผ่าตัดจะรู้สึกดีกว่าเนื่องจากว่าความเจ็บปวดก็จะน้อยกว่าแล้วก็คนไข้เนี่ยสามารถที่จะกลับมาเห็นได้ชัดเจนค่อนข้างเร็ววันรุ่งขึ้นที่เปิดตามาคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนกว่าเดิมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีของการทำผ่าตัดแบบนี้ก็คือปัจจุบันมันมีเลนส์แก้วตาเทียมอะค่ะให้เลือกค่อนข้างเยอะซึ่งมันก็จะมีทั้งเลนส์ที่มองใกล้และมองไกลคนไข้สามารถที่จะเลือกใช้เลนส์ได้ตามที่คนไข้ต้องการค่ะ การทำผ่าตัดต้อกระจกนะคะจะเหมาะกับผู้ป่วยที่หนึ่งก็คือเลนส์ตาเริ่มมีความขุ่นแล้วคือระยะกลางขึ้นไปปกติเนี่ยถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะเราจะยังไม่แนะนำให้คนไข้ทำผ่าตัดเพราะว่าส่วนใหญ่ระยะนี้จะยังไม่ได้มีผลในเรื่องของการมองเห็นแต่พอเริ่มเป็นระยะกลางๆอะค่ะเลนส์ตาที่มันเริ่มเหลืองขึ้นหรือเริ่มขุ่นขึ้นร่วมกับการที่คนไข้มีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นบางคนอาจจะรู้สึกว่าภาพไม่คมชัดมีภาพซ้อนหรือว่ามีลักษณะของแสงแตกกระจายซึ่งรบกวนการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนะคะคนไข้ในกลุ่มนี้เราก็จะแนะนำว่าสามารถที่จะทำผ่าตัดต้อกระจกเพื่อแก้ไขเรื่องของการมองเห็นได้ค่ะในคนไข้ที่จริงๆแล้วเมื่อดูแล้วอะค่ะต้อกระจกมันอาจจะยังไม่ได้เป็นมากนะบางทีต้อกระจกตรงนั้นนะคะมันไปกวนการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้ก็สามารถที่จะทำผ่าตัดต้อกระจกในการที่จะแก้ไขค่าสายตาได้เช่นเดียวกันค่ะ การเตรียมตัวก่อนทำผ่าตัดต้อกระจกนะคะอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องทราบเรื่องของโรคประจำตัวของคนไข้ก่อนนะคะเพราะว่าโรคประจำตัวบางอย่างก็มีผลเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตหรือว่าเรื่องของเบาหวานเราจะต้องควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถทำผ่าตัดได้ก่อนจะต้องทราบว่าคนไข้เนี่ยมีการใช้ยาอะไรบ้างเพราะว่ายาบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีผลระหว่างทำผ่าตัดนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องตรวจตาของคนไข้อย่างละเอียดว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะอะไรบ้างไหม ที่จะมีผลระหว่างการทำผ่าตัด เช่น ความดันตาสูง หรือว่ามีลักษณะของตาเนี่ยที่จะทำให้ผลของการมองเห็นนะคะ หลังจากทำผ่าตัดต้อกระจกแล้วเนี่ยไม่สามารถกลับมาชัดเจนได้ ซึ่งเราก็ต้องแจ้งคนไข้ให้ทราบไปด้วย นอกจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะต้องรู้ว่ามีทางเลือกอะไรบ้างในการทำผ่าตัด รู้ว่ามีเลนส์อะไรได้บ้าง ที่จะเป็น option ให้คนไข้สามารถใส่ได้ แล้วก็รู้ข้อจำกัดข้อดีข้อเสียของการใส่เลนส์ชนิดนี้ เพื่อที่ว่าคนไข้อะค่ะจะได้มีส่วนร่วมในการที่จะเลือกตัวเลนส์ที่เราจะใส่ในการทำผ่าตัดอะค่ะ การที่เราจะระงับความเจ็บปวดระหว่างทำผ่าตัด มันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม วิธี วิธีแรกก็คือดมยานะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้ยกเว้นในกลุ่มคนไข้ที่ไม่สามารถที่จะนอนอยู่บนเตียงทำผ่าตัดได้นานๆ หรือว่ากลุ่มคนไข้เด็ก วิธีที่สองก็คือการฉีดยาชาสามารถใช้ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ใช้กันอย่างค่อนข้างแพร่หลาย ก็คือจะเป็นแค่การหยอดยาชาเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นการทำผ่าตัดที่สั้น แล้วก็เปิดแผลเล็ก เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรระหว่างทำผ่าตัดมากนักค่ะ ขั้นตอนในการทำผ่าตัดนะคะ คนไข้เนี่ยจะต้องอาบน้ำล้างหน้าสระผมมาให้เรียบร้อย ไม่แต่งหน้า ในคนไข้ที่ต่อขนตาปลอมนะคะ เราก็จะแนะนำให้ถอดออกก่อน วันที่ทำผ่าตัดนะคะ ก็จะไม่ได้แนะนำให้คนไข้เนี่ยทาเล็บมาค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าทาเล็บหรือว่าติดเล็บปลอมอะค่ะ ก็จะแนะนำให้ล้างออกหรือว่าถอดออกให้เรียบร้อยค่ะ แนะนำให้คนไข้เนี่ยมาก่อนเวลา เพราะว่าคนไข้เนี่ยจะต้องได้รับการขยายม่านตา พาญาติมาด้วยนะคะ เพราะว่าหลังการทำผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องมีการปิดตา คนไข้อาจจะขับรถไม่สะดวกวันที่ทำผ่าตัดนะคะ คนไข้จะต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อม ไม่มีปัญหาเรื่องของตา ไม่มีการติดเชื้อของตา ไม่ได้เป็นหวัด ไม่ได้มีการไอ หรือว่ามีอาการจาม เพราะว่ามันอาจจะมีผลระหว่างที่ทำผ่าตัด ตอนทำผ่าตัดเราก็จะพาคนไข้เนี่ยนอนที่บนเตียงผ่าตัด ก็จะมีผ้าคลุมทั้งหมดเลย จะเปิดเฉพาะบริเวณของดวงตาข้างที่ทำผ่าตัดเท่านั้นเอง ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นบริเวณที่สะอาดทั้งหมด หมอเนี่ยจะหยอดยาชาให้คนไข้เพื่อให้คนไข้เนี่ยไม่รู้สึกเจ็บในตอนทำผ่าตัด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเครื่องมือในการที่จะถ่างตาคนไข้เพื่อสะดวกในการทำผ่าตัด จะเปิดแผลประมาณไม่เกิน สามมิลลิเมตร จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้อัลตราซาวด์เข้าไปสลายตัวต้อกระจก ดูดชิ้นส่วนเลนส์ออกมา สอดด้วยเครื่องมือที่ใส่เลนส์พับเข้าไปข้างใน ถ้าสมมติว่าแผลมันซีลได้ดี เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องเย็บปิดแผลอะไร เนื่องจากว่าแผลมันค่อนข้างที่จะเล็กมาก ใช้เวลาในการทำผ่าตัดจริงๆเนี่ยก็ไม่เกิน สิบห้า นาที แล้วแต่ลักษณะตาของคนไข้โดยทั่วไปก็อาจจะประมาณสัก สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที แต่ว่าระยะเวลาทั้งหมดในการที่จะเตรียมคนไข้ในห้องผ่าตัดอะค่ะก็อาจจะประมาณสักครึ่งชั่วโมง เราต้องทำความสะอาดคนไข้ก่อนหน้าที่จะลงมือทำผ่าตัดค่ะ หลังการทำผ่าตัดต้อกระจกในคนไข้ที่ทำผ่าตัดต้อกระจกแบบเปิดแผลเล็กนะนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยวันรุ่งขึ้นก็จะกลับมามองเห็นชัดเจนได้แล้วค่ะ การดูแลตัวเองหลังการทำผ่าตัดต้อกระจกนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหมอจะปิดตาคนไข้เนี่ยประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมง บางทีเนี่ยเราก็จะปิดข้ามคืนเลยถ้าเกิดคนไข้สะดวก หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนัดคนไข้มาตรวจติดตามเป็นพักๆเป็นระยะระยะ ในช่วงแรกเราจะแนะนำคนไข้ว่าไม่ให้น้ำไม่ให้ฝุ่นเข้าตาประมาณ หนึ่ง เดือน เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องของการติดเชื้อได้ เนื่องจากว่าแผลส่วนใหญ่จะเป็นแผลที่ไม่ได้เย็บ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการล้างหน้าจะแนะนำให้คนไข้เป็นเช็ดหน้ามากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดล้างเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่น้ำมันจะกระเด็นเข้าตาได้ ส่วนสระผมอะค่ะแล้วแนะนำให้คนไข้นอนสระหรือไปสระที่ร้านอะนะคะ ในช่วงแรกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เราจะแนะนำว่าไม่อยากให้คนไข้ยกของหนักมากๆ หรือว่าก้มศีรษะเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันอาจจะมี pressure กับแผลได้ จ้องคอมจ้องมือถือได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำตามที่เราไหว เพราะว่าหลังทำผ่าตัดคนไข้บางคนนะคะจะมีภาวะเรื่องของตาที่แห้ง หรือว่าเคืองตา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้สายตามากๆอะค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกแท็บเล็ตทั้งหลายแหละค่ะ คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องของตาแห้งมากขึ้นหรือเคืองตามากขึ้น ก็จะทำให้ไม่สบายตาได้ เวลานอนนะคะ อยากจะให้ใส่ที่ครอบตาเอาไว้ แล้วก็ไม่นอนกดหรือว่าตะแคงเอาข้างที่ทำผ่าตัดลงค่ะ ผ่าตัดไปแล้วจะไม่กลับไปเป็นต้อกระจกแล้วค่ะ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอยู่กับเราไปตลอด แล้วก็เลนส์ที่ใส่อะค่ะ เราก็จะใส่อยู่อย่างนี้ตลอด เลนส์จะไม่ได้เสื่อมไปตามเวลา อย่างมากเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของถุงรองเลนส์ที่ขุ่นบ้าง ที่เราอาจจะต้องมายิงเลเซอร์แค่นั้นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้ก็ยิงใช้เวลายิงเลเซอร์แค่แป๊บเดียวเองค่ะ หลังทำผ่าตัดต้อกระจกนะคะ คนไข้บางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะมีผลข้างเคียง เช่น อาจจะรู้สึกปวดตาบ้าง ตึงตาบ้าง หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตาแห้ง แสบตา ซึ่งจริงๆพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นอาการข้างเคียงที่น่าอันตรายหรือว่าที่กังวลอะไร สามารถที่จะหยอดน้ำตาเทียมทำให้ตาเนี่ยมันชุ่มชื้น แล้วก็ลดปัญหาเรื่องของอาการเคืองตาหรือว่าตาแห้งได้ เลนส์ที่เราใส่นะคะ คุณภาพของเลนส์ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ จะเหมือนกับเลนส์ตาของเราเนี่ยแหละค่ะ เพียงแต่ว่าในช่วงหลังทำผ่าตัดใหม่ๆ คนไข้บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นมากๆ จนบางทีมันอาจจะรู้สึกว่าเป็นสีฟ้า เนื่องจากว่าเราเอาเลนส์ที่ขุ่นที่เหลืองออก แล้วก็ใส่เลนส์ที่มันค่อนข้างใสเข้าไป คนที่เลือกเลนส์ชนิดที่มองใกล้มองไกล บางทีเนี่ยในช่วงแรกๆคนไข้อาจจะต้องมีการปรับตัวบ้าง เพราะว่าอาจจะมีลักษณะของแสงแตกกระจายบ้างในช่วงเวลากลางคืนค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของดวงตานะคะ สามารถจะทัก HDcare เพื่อติดต่อกับหมอปุ้มได้เลยนะคะ